EP 2นะคะ จาก EP แรกที่เล่าไปว่าเราไป ทานอาหารใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะ ได้รับ <laughs> สายมูพลังสายมูทีนี้วิธีแก้เนี่ยวิธีแก้อันแรกก็คือ ถ้าใครที่เรียน ทางด้านสายพลังงานมาเขาก็จะให้ไปเคลียร์จักระ ก็คือทั้ง7จักระนะคะจะด้วยวิธีการใดก็ได้เพราะว่าวิธีการเคลียร์เนี่ยของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน อย่างที่แอร์เรียนมาเนี่ยแอร์ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกแสงเพชรในการชำระล้างจักระต่างๆเนาะก็คือทั้งล้างแล้วก็ทั้งเติมก็คือล้าง เขาจะเรียกว่ามันเป็นพลังงาน สีดำหรือสีเทาที่เรารับเข้ามาที่เป็นพลังงานที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์เราก็จะเคลียร์ตรงนั้นออกไป แล้วก็เติมพลังงานที่เป็นพลังงาน สะอาดบริสุทธิ์ก็คือพลังงานแสงเพชรหรือพลังงานพระอาทิตย์นี่แหละเพราะว่าแสงของพระอาทิตย์เนี่ยมันจะไม่มีสีเป็นแบบว่า ให้เราเห็นชัดเจนใช่ไหมเราเห็นเป็นสีใสๆเขาก็จึงเรียกว่าพลังงานแสงเพชรเพราะว่าเพชรเนี่ยมันประกายแวววาวมันมองไม่เห็นสี ก็เติมพลังงานเนี่ยเข้าไปทำให้จักระต่างๆเนี่ยกลับมาทำงานได้สมดุลนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คือคนที่ฝึกสมาธิจิตมา แล้วจิตอ่ะค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ให้เราอ่ะนั่งสมาธิแล้วก็กำหนดนะคะ กำหนดในการ ปลดปล่อยพลังงานที่จิตเนี้ยได้ไปเปิดรับเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัว ก็คือกำหนดว่าขอเคลียร์พลังงานลบออกจากร่างกายนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะขอพระแม่ธรณีโปรดรับ พลังงานลบนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็ขอบคุณพระแม่ธรณี3 ครั้ง แบบนี้ก็ได้นะหรือ เรา อย่างล่าสุดที่แอร์เคลียร์ได้เนี่ยก็คือทำทั้งวิธีที่1วิธีที่2ที่บอกนะวิธีที่3ก็คือในช่วงที่แอร์เข้าไป สวดมนต์ขอขมากรรมพอดีครูอาจารย์นะครูเจเจท่านก็ องค์ครูท่านก็มาเคลียร์พลังงานลบให้ก็คือมาถอนเพราะว่า คืนนั้นเป็นคืนที่แบบว่าเหมือนมีการสวดถอนนะได้ยินคำว่าถอนเพราะว่าสติไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวเพราะว่ามันทั้งหนาวทั้งสั่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไง ก็เลยแต่ได้ยินอยู่ว่าถอนสิ่งที่ไม่ดีออกจาก กายสังขารและจิตดวงเนี้ยอันนี้องค์ครูสวดถอนให้นะก็เลยทำให้แบบว่าหลังจากฟังที่องค์ครูนำสวดแล้วเราก็ สวดตามคือพูดตามนั่นแหละด้วยจิตที่ตั้งมั่นว่าเราต้องการเคลียร์พลังงานลบเนี่ยออก มันก็ทำให้พลังงานตรงเนี้ยมันหลุดออกเพราะหลังจากที่จบบทสวดที่องค์ครูนำสวดปั๊บอะ เราก็จะรู้สึกเหมือนมันโล่งโปร่งและเบา อันนี้เป็นวิธีการเคลียร์พลังงาน ที่ แอร์ได้เรียนมาเนาะในสายปฏิบัติก็จะทำแบบนี้ ปฏิบัติในที่นี้ของแอร์ก็คือปฏิบัติทั้งทางธรรมแล้วก็ทางพลังงานก็คือทำสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันก็คือมันสามารถทำได้เพราะว่าใครที่เรียนสายพลังงานเนี่ยก็จะต้อง ปฏิบัติ หมายถึงปฏิบัติธรรมต้องนั่งสมาธิเป็นในระดับหนึ่งมันถึงจะทำได้แล้วก็ต้อง มีความเชื่อในเรื่องของพลังงานเราจึงจะสัมผัสพลังงานต่างๆเหล่านั้นได้นะคะเพราะหากไม่มีความเชื่อเนี่ยเราจะไม่สามารถสัมผัสถึงพลังงานธรรมชาติเนี่ยรอบๆตัวเราได้พลังงานลมพลังงานความร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องใช้จิตที่มันเป็นสมาธิที่มันต้องละเอียดมากๆในการที่ใช้จิตเข้าไปสัมผัสเพราะว่าในช่วงที่แอร์เรียนพลังงานใหม่ๆเนี่ย แอร์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> เพราะว่าในหัวนะอันนี้แบบตอบแบบคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนแรกในหัวรู้สึกว่าพลังงานมันจะไปจับต้องได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นอากาศธาตุอะเข้าใจไหมเพื่อนๆพอมันเป็นอากาศธาตุแต่เราก็เชื่อนะเชื่อตามที่ครูสอนโค้ชหรือครูสอนว่าอะขอให้มีความเชื่อมีความศรัทธาวางใจให้มันนิ่งๆแล้วก็เชื่อแล้วก็ทำตามแล้วก็ ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็วางใจให้มันแบบนิ่งๆอ่ะไม่คิดอะไรค่ะ พอ จิตที่มันไม่คิดอะไรมันว่างใช่ไหมคะมันจึงสัมผัสพลังงานธรรมชาติต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้อันนี้เรื่องจริง แรกๆอ่ะสัมผัสไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่รู้ด้วยจริงๆอ่ะ แอร์เองก็สัมผัสมาได้นานสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มันคล้ายๆเหมือนแบบบางคนอาจจะบอกว่ามีองค์เทพองค์เจ้าเข้าทรงแต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่นะคะมันก็เป็นพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละที่จะมาปรากฏให้เราอะ รับรู้แล้วก็สัมผัส อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตร่างกายเนี่ยจิตเนี้ยมันจะสัมผัสได้หรือเปล่าเพราะนอกจากร่างกายเนี่ยปกตินะ จุดรับพลังงานเนี่ยเขาก็จะมีจุดจักระตรงเนี้ยนะคะอยู่ด้านบนศีรษะเขาเรียกจักระที่7แล้วก็มีจักระรวมตรงเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นช่องเปิดในการรับพลังงานเหมือนกันเวลานั่งสมาธิแอก็จะชอบนั่งขัดสมาธิเนาะแล้วก็หงายมืออย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแบบว่า รับพลังงานถ่ายพลังงานออกไปเพราะพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยก็จะถูกถ่ายออกจากฝ่ามือไหลออกมาสู่ปลายนิ้วมือเนี่ยแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติพลังงานที่มาจาก ข้างบนใช่ไหม ที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์พลังงานดีเขาก็จะเข้าสู่ฝ่ามือเพราะว่าอาจจะเซนได้เร็วที่สุดก็คือที่ฝ่ามือ อย่างศีรษะเนี่ยบางครั้งก็รับได้บ้างรับไม่ได้บ้างซึ่งแล้วแต่คนนะบางคนเขาก็จะถนัดรับพลังงานเนี่ยจากเบื้องบนเนี่ยก็คือจากจักระเจ็ดเนี่ยค่อนข้างแบบว่าชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาเรียกว่าจักระเจ็ดของเขาอะเปิดเต็มที่ดอกบัวเนี่ยมันบานแล้วมันใหญ่อะมันก็รับได้คือมันจะทำได้ดีเนี่ยต่อเมื่อเราอะเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วได้นิ่งอะเหมือนได้ฌานประมาณอย่างนั้นอะ มันถึงจะได้ญาณเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าฤทธิ์นะคนที่ฝึกสายพลังงานเรียกว่าฤทธิ์ ของแอร์ก็ตรงเนี้ยอาจจะแบบเปิดอะแต่เปิดไม่เต็มที่มันจะเปิดเป็นบางครั้งบางครั้งก็เปิดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะรับรู้ถึงพลังงานที่แบบว่าจูนลงมาจากจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ฝ่ามือเนี่ยของแอร์เนี่ยจะแบบ มันจะชัดเจนกว่าไม่ว่าเราจะแบบไปนั่งสมาธิรับพลังงานจากองค์เทพองค์อะไรเงี้ยบางทีในห้องตามห้องออนไลน์ที่แอบไป ดูเขาเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะแอร์ก็ลองไปรับดูมันได้จริงๆแล้วมันแบบชัดเจนมากเลยมันจะแยกออกว่า เป็นองค์เทพวันนี้เขาเชิญองค์เทพอะไรมาเนี่ยครูบาอาจารย์อ่ะเราก็จะรู้เลยอ๋อองค์เทพองค์นี้เป็นพลังงานแบบนี้นะ ร้อนๆอุ่นๆเย็นๆสบายๆหรือว่า มันอาจจะแบบเหงื่อออกก็มีอย่างเช่นเคยรับพลังงาน ตอนสวดมนต์อ่ะ แอมไม่ได้นั่งทำท่าอย่างนี้นะสวดมนต์บทพระคาถา อะไรนะ พระคาถาเงินล้านคืออยากรู้ไงว่า พลังงานนี้มาจริงป่ะนั่งหงายมือไงโอ้แล้วก็ตั้งใจตั้งจิตในการสวดมากเลยโอ้ปรากฏว่าพลังงานนะแบบลงแต่ว่าพลังงานที่ลงมาที่เราสัมผัสได้นะบนฝ่ามือเนี่ย เป็นพลังงานที่ร้อนมากๆมันไม่ใช่พลังงานอุ่นนะพลังงาน ที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยไม่ใช่พลังงานที่เย็นสบายนะคะแต่ถ้าเป็นพลังงานที่เป็นความรักความเมตตานะอันนั้นเนี่ยจะเป็นพลังงานที่เย็นสบายแต่ถ้าเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยมันจะร้อน บางคนก็จะแค่อุ่นๆ แต่แอนรู้สึกได้เลยว่า คาถาเงินล้านอะไรเงี้ยที่ลองไปท่องดูนะ โอ้มันร้อนมากอะก็คือมันรู้สึกได้เลยว่าพลังงานลงมาจริงๆ แต่วันนั้นสวดเราไม่ได้ตั้งใจสวดเพื่อความร่ำรวยนะ แต่ว่าสวดเพราะอยากรู้ว่าพลังงานอะจากพระคาถามีจริงไหมแล้วก็มาจริงไหม เราก็แค่ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะในการน้อมรับพลังงาน ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด อันนี้ก็เป็นเกร็ดเนาะเอามาฝากเล็กๆน้อยๆเผื่อใครสนใจก็ลองไปทำตามดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ